ครับผมอันนั้นของทีมพี่จอยครับ
อ่าพี่จอยมอบให้กับทีมตัวเองเลยนะครับรวมถึงพี่ๆท่านอื่นด้วยนะครับอ่ะเราจบกิจกรรมช่วงนี้กันแล้วเดี๋ยวเราจะเคลื่อนย้ายกันไปนะครับเติม
อ่า ด้านนู้น
ด้านโน้นไปเติมพลังด้วยแล้วก็ไปรับมอบของโอ้แอบเห็นตู้เย็นไมโครเวฟ
อ่า ครับ เฮ้ย จริงป่ะ
จักรยานแล้วก็ชุดนะครับรองเท้านักเรียนอ่านะครับโอ้อุปกรณ์เยอะแยะไปหมดเลย
ครับ เออ
พี่ด้วยลูก อ่ะ ปห้าปหกปสามปสี่อ่าใครปสามปสี่อยู่แถวนี้ อ่าปสามปสี่ อ่าต่อไปปหนึ่งปสองอ่าต่อแถวปหนึ่งปสองครับปหนึ่งปสอง อ่าได้ยัง โอเค พร้อมอ้าวเอามือจับหัวไหล่เพื่อนค่ะมือจับหัวไหล่เพื่อน อ่า ตึ๊ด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 โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพี่จอยลุกไม่ขึ้น อ่าโอเค พร้อมหรือยังคะ พร้อมที่จะไปดูของที่พี่เขาเอามาให้เราหรือยังพอเราถ่ายรูปตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะทานข้าวกันเลยใครหิวแล้วยกมือขึ้น
นี่นี่นี่เขาทาแป้งแล้ว ลินคะ นี่ไงเขาทาแป้งรอแล้ว